โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random นะครับผมใช่ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Escape Kenec School Obby นะครับผมใช่ไหม ใช่ Kenec ไหม นะฮะ Cranky ไม่ใช่ Kenec นะฮะโทษที <laughs> Escape Kenki ฮะ Kenki Cranky นะฮะ Escape Cranky School Obby นะครับผมนี่คือชื่อ map นะครับผมไม่ได้อัดคลิป แนว Escape Obby มานานมากๆแล้วนะครับแนว Escape อะนะฮะแนว Prison Run อะไรพวกนี้ไม่ได้อัดนานมากนะครับทุกคนถ้าเกิดใครสงสัยว่าเอ๊ะพี่หายไปไหนนานจังไม่เห็นอัดคลิปแนวนี้ลงเลยนะฮะเห็นลงแต่คลิป short คือพอดีว่าช่วงนี้ Roblox มันมีเกมดังๆคนเล่นเยอะๆเข้ามาเยอะแล้วผมก็ไปติดอยู่ที่นั่นนะฮะ ไปวน loop อยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปด้วยเพราะว่าเล่นเพลินเกิน <laughs> ซึ่งเกมที่ว่านั้นก็มีหลายเกมเลยนะทั้ง Grow a Garden Steal a Brainrot Plants vs Brainrot นะฮะผมใช่ไหมช่วงนี้กำลังมาแรง แล้วผมเล่นไม่อัดคลิปซะด้วย <laughs> เพราะว่าเกมมันเป็นเกมแบบ ที่ไม่จำเป็นต้องอัดคลิปอะเนาะนะฮะหรืออาจจะต้องอัดก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้อัดเลยนะครับใช่เพิ่งจะเลิกติดนะฮะผมจริงๆก็ยังติดอยู่แต่ว่าผมเล่นตันแล้วเกมมันยังไม่อัปเดต <laughs> ก็เลยมีเวลามาอัดคลิปอื่นที่ เป็นคลิปแนวเนี้ยนะครับผมไม่ใช่คลิปอื่นที่ต้องบอกว่าก็เลยมีเวลาอัดคลิปนะฮะ ที่ไม่ใช่คลิป short ใช่แต่ว่าก็เดี๋ยวช่วงนี้ไม่ค่อยติดแล้วก็น่าจะได้อัดรัวๆแหละนะครับแล้วนี่ใครมันเป่าอะไรมาเนี่ย ถ้าโดนจะตายไหมอ๋อตาย ตอนเข้าเกมมาผมไม่โดนแน่ๆเลยผมก็เลยไม่ตายนะฮะแล้วเมื่อไหร่ผมจะเกิดนี่เกิดแล้วนะครับ โอเคเขาเป่าอันนี้งั้นเราเดินทางนี้ได้ไหมถ้าเดินทางนี้ก็ไม่โดนแล้วใช่ไหมนะฮะ นี่คืออาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ แครงกี้ใช่ไหมผมจำชื่อเขาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมแครงกี้แคงกี้ถูกแล้วแหละแคงกี้นะครับโอเค1 บวก 1เท่ากับ3 <laughs> อาจารย์สอนอะไรเนี่ย1 บวก 1เท่ากับ3เนี่ยนะโอ้โหไปดีกว่านะฮะ ดีแล้วแหละที่เราไม่เรียนกับเขาถ้าเราเรียนกับเขาแล้วก็เราน่าจะเรียนรู้สิ่งผิดๆเข้ามาเยอะแน่นอนนะฮะเพราะว่าขนาด1 บวก 1ยังเท่ากับ3เลยใช่ไหมนี่มีประตูเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ ตือตรงนี้ห้ามเดินใช่ไหมถ้าเดินตรงนี้ก็น่าจะตายนะครับห้ามโดนน้ำต้องเข้ามาในนี้ มีคนโยนกล้วยกับ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอันนั้นอะ มะเขือเทศนะครับขอโทษที่จำชื่อมะเขือเทศไม่ออกนะฮะเมื่อกี้ <laughs> เราต้องห้ามโดนใช่ไหมห้ามโดน อ่าฮะ ห้ามโดนนะฮะ โอเคห้ามโดน หลบง่ายเกิน ชึบปีนบันไดตรงนี้ขึ้นไปโอ้สวัสดีเบคอนนายเองก็เรียนที่นี่เหมือนกันอย่างนั้นสินะขออนุญาตแซงไปก่อนเบคอนเดินช้าจัง จึบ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 ตรงนี้มีอ๋อทำลายได้นะฮะมีทางกั้นแต่ว่าทางกั้นเปราะบางมากทุกคนแค่เอาแขนไปซูนนิดเดียวก็พังแล้วโอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยดูไม่เหมือนโรงเรียนเลยแฮะ ฮึบ ฮึบ ฮึบเย่ สบายโอ้เขาให้กดอะไรเมื่อกี้มันมีรูปนิ้วมือนะฮะกดไม่ได้แฮะ หรือมันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะฮะเรามองเห็นทะลุใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมออกมาแล้ว โอเคเราต้องเข้ารูนั้น มันมีไฟกระพริบกระพริบบอกอยู่ไว้เข้านี่ไง เข้ารูนั้นไปเอ้าสวัสดีคนเยอะจังตรงเนี้ย ว่าไงเบคอนกับคุณผู้หญิง เดี๋ยวต้องหยุดรอก่อนใช่ไหม อ่าฮะแล้วทำไมมันไม่หมุนนะ สักพักผมเดินไปแล้วมันหมุนเฉยแล้วผมก็ตายผมว่างั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเราจะยืนรอต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมุนแล้วก็หมุนเสร็จ มันหมุนแล้วเรามันหมุนเสร็จโอเคเพื่อความชัวร์ทุกคนเพื่อความชัวร์นะฮะลงไปเลยยี่ห้าที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน อะ อะไรอ่ะ โดนล็อกเกอร์ทับตายมีกับดักแบบนี้ด้วยเหรอ โอเคต้องเดินไกลๆอ๋อ ล็อกเกอร์มันจะล้มตามทางเราเดินมันคือกับดักใช่ไหมเราต้องห้ามเข้าใกล้ล็อกเกอร์เลยทุกคนโอ้ เด็กอ้วนนะครับเด็กอ้วนกำลังอ้วก เขาอ้วกแหละอ้วกเขียว ฮึบอุ้ยกระโดดถึงได้แฮะนึกว่าจะไม่ถึงอ๋อเขาอ้วกเขียวแบบ random ที่นะครับ ใช่เขาอ้วกแบบ random ที่ไปเรื่อยๆฮะชึบ ฮะชึบ ทำไมเขาต้องมาอ้วกที่นี่ด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่เราไปกันดีกว่าโอเคห้ามอยู่ใกล้ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์อันตรายมันต้องมีลูกอีกแน่นะฮะผมเข็ด โอ้โออะไร อ๋ออาจารย์แช็กกี้แช็กกี้ผมเรียกเขาแช็กกี้แล้วกันนะฮะผม ลืมชื่อเขาไปแล้วเพราะว่าเขาชื่อกี้กี้เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ากี้ไหน <laughs> เปิดประตูเปิดประตู อาจารย์ เฮ้ยสกูบี้ดูบี้ดู Where are you <laughs> แจ็คกี้แจ็คกี้คือชื่อของเจ้าของหมาสกูบี้ดูนะฮะ ส่วนคุณครูคนนี้ น่าจะแจ็คกี้หรือชื่ออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้แต่ว่า เราต้องหนีเขาแต่หนีไม่ทันน่ะ เขาวิ่งมาใกล้เกินแล้วผมไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหนไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ อาจารย์แจ็คกี้จะโผล่มาอีกรอบนึง โอเคไปทางไหนนะ ทางซ้ายแหละผมว่าทางขวาไม่น่าใช่ทางที่ถูกต้องนะฮะ มาทางซ้ายแล้วก็วิ่งตรงอย่างเดียวห้ามเข้าประตูเพราะว่าประตูเป็นประตูหลอกทุกคน นะฮะผมไปวิ่งไถประตูหลอกตั้งนานนี่ทางซ้ายนี่น่าจะใช่น่าจะใช่ ใช่ไหม ตรงนี้ที่เราตาย อ่ะฮะเอ๊ะเหมือนเราวิ่งวนกลับมาที่เดิมแล้วเหมือนเขาจะวิ่งไวกว่าเรานะเนี่ย จริงทุกคน เริ่มชักวงแล้วหรือว่าเราต้องไปอีกฝั่งนึงอะนะฮะเขาตามมาใกล้มากตอนนั้นมีแหละเสื้อผ้าอ๋อ อยู่ๆ ก็มี ดินถล่มนะฮะอาจารย์แจ็คกี้โดนดินถล่มทับตายไปแล้ว <laughs> จริงๆเขาอาจจะยังไม่ตายก็ได้เพราะเขาตัวใหญ่เนาะเขาอาจจะแค่โดนทับเฉยๆเดี๋ยวเขาก็คงออกมาแหละ อ้าวสวัสดีคุณผู้หญิงยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ตั้งนานไปด้วยกันไหมฮึบ วิ่งวิ่งวิ่งโอ้อะไรอะ ปืน อ๋อปืนมันยิงเรื่อยๆทุกคนเราต้องรีบไปเดี๋ยวโดนยิงตายนะฮะ เคกันไกล ชึบระวังกันไกลบาดนะฮะกันไกลใหญ่มา ทำไมผมไม่เกาะอ่ะ เมื่อกี้มันควรจะเกาะนี่นะ โอ้กลับมาเริ่มใหม่ไกลเลยทำไมตัวละครเราไม่เกาะนะฮะ เซ็งแป๊บ เดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งถ้ารอบนี้ไม่เกาะนี่ผมโกรธนะเนี่ยปกติมันต้องเกาะสิ บันไดอ่ะ เอาละเอาใหม่ อันนั้นมันไม่เกาะ What ว้าว ผมโดนแกล้ง นะฮะ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ หรือว่ามันต้องไปทางอื่นอ่ะ ไม่น่าใช่มันต้องไปนี่แหละแล้วทำไมมันไม่ปีนน่ะ มันไม่ปีนน่ะ ทำไงดีล่ะเนี่ย โอ้โหย เดี๋ยวนะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วนะฮะ ฮึบ โอ้ โอเคมีอะไรที่สามารถทำให้เราผ่านไปได้ไหมนะฮะ ที่กระโดดสูงเหรอ อ้าวทำไมกดเลือกไม่ได้สักอย่าง นะฮะ เลือกไม่ได้สักอย่าง เป็นของโชว์เหรอเพชร อันนี้เอามาทำไมช่วยอะไรได้ไหมไม่น่าได้ skip เสีย50 Robux What เยอะไปเปล่า นะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึงถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ยตกอันนี้ไม่นับนะฮะตกตาย ทุกคน อันนี้ไม่นับเพราะว่าตกตายนะฮะ เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยา ปดึบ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 เดิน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 ขอจ้า ไม่ได้จริงนะฮะ <laughs> โอ้นี่มันบ้าอะไรเนี่ยแอดอัด map นี้เป็น map แรกหลังจากที่ไม่ได้อัดมานานหลายเดือนก็เจอ map ที่มีปัญหาซะงั้นนะฮะโอ้แย่ทุกคนเราหนีเอาอย่างที่ดีไม่ได้นะฮะเราต้องจบคลิปนี้ไว้อย่างนี้แล้วล่ะต้องขอโทษด้วยนะคะผมไม่ผิดนะเนี่ยเกมผิดผิดชัวร์ผิด1,000,000%นะฮะไม่ใช่เกมต้องพูดว่า map เพราะว่าถ้าพูดเป็นเกมมันจะรวมทั้งเกม Roblox เนาะต้องว่าเป็น map ไปนะฮะใช่ map นี้แย่มากนะฮะ ผมจะไปกด dislike จริง เฮ้ยแต่ว่ามัน สนุกอยู่นะเท่าที่เล่นมาทุกคนแต่ว่า bug เจอ bug นี้เข้าไป bug เดียวคือ คะแนนติดลบทันทีนะฮะ <laughs> แย่จริงๆทุกคนอย่าเข้ามาเล่นนะเพราะว่ามันผ่านไม่ได้นะฮะจริง